อย่างที่ทราบกันดีว่าท่านอุทัสุมิซากุระโกะนั้นก็คือวัตถุโบราณที่มีชีวิตของสถาบันทรินิตี้แล้วรู้กันไหมว่าความไม่ทันยุคของนางนั้นมันจะประมาณไหน ซึ่งตอนนี้เรามีคำตอบจากเนื้อหาที่มีการระบุมาอย่างแน่นอนแล้วก็คือที่นางทำไม่ได้แน่ๆก็คือสแกนจ่ายออนไลน์ ส่วนเรื่องแฟชั่นนั้นก็ถ้าจะไม่รอดเพราะนางยังตามเทรนด์ยุค 80 อยู่เลย ส่วนคำพูดคำจานั้นก็ไม่ได้ดีกว่ากันนัก เพราะดูเหมือนว่าคำพูดของนางนั้นมันจะหลุดมาจากยุคกลางเลยทีเดียว แน่นอนว่าเรื่องการไปซื้อของด้วยตัวเองนั้น เธอทำไม่ได้อีกด้วย นั่นก็เพราะว่าถ้าเจอเจ้าของร้านตามตื้อแล้วก็เจ้าตัวไม่มีทางหนีรอดเลย เพราะเธอกลัวที่จะทำให้อีกฝ่ายเสียน้ำใจ สำหรับสิ่งที่ท่านซากุระโกะยังพอทำได้นั้น อย่างน้อยท่านซากุระโกะก็ยังสามารถใช้สมาร์ทโฟนได้อยู่ ส่วนอันไหนที่ทำไม่ได้นั้น ก็อาจจะต้องพึ่งมารีของแม่แล้วล่ะนะที่จริงเรื่องนี้ตอนแรกมีเนะก็โกรธมากที่ซากุระโกะหวังแต่พึ่งน้องมารีแต่หลังๆเธอเข้าใจแล้วล่ะว่านางนั้นไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้หากไม่มีน้องมารีจริงๆ และนางก็ไม่ได้แกล้งด้วย นางไม่รู้จริงๆ เอาน่าอย่างน้อยนางก็ใช้สมาร์ทโฟนเป็น และไม่แน่ในอนาคตท่านซากุระโกะก็อาจจะมาทักทายทุกๆเช้ากับคุณ เช่น สวัสดีวันจันทร์ก็เป็นได้